สวัสดีค่ะ เมนูดีต้องมีลีลาในวันนี้นะคะ พบกับปานกับเชฟนอฟอีกแล้วค่ะ
ครับ
วันนี้เชฟนอฟมีเมนูเด็ดๆอะไรมาแนะนำให้คุณผู้ชมชมกันบ้างคะ
ครับเมนูของเราวันนี้จะเป็นทะเลผัดพริกกระเทียมครับ
อืม ทะเลผัดพริกกระเทียมค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับวัตถุดิบหลักของเราวันนี้จะเป็นตัวซีฟู้ดนะครับก็จะเป็นกุ้งปลาหมึกแล้วก็เป็นปลาวันนี้เราใช้ปลาดอรี่หรือว่าถ้าเกิดทางบ้านหาง่ายๆเราก็ใช้พวกปลากระพงปลาอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับผมแล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบไข่ขาวหอมใหญ่สับต้นหอมซอยกระเทียมแครอทหั่นเต๋าน้ำตาลพริกไทยครับแล้วก็อันนี้จะเป็นผงปรุงรสครับสองอันนี้จะเป็นพริกหวานเราจะใช้ทั้งเหลืองทั้งแดงเลยพริกวันนี้เราจะมีทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งพริกสดของเราจะปั่นพร้อมกระเทียมไทยมาแล้วสุดท้ายแล้วจะเป็นโป๊ยกั๊กเมนูนี้เราจะมีความเป็นจีนเล็กๆที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำมันครับน้ำมันพืช
อืม อ๋อ อ๋อได้หมด มีอะไรบ้างคะ ค่ะ อ่าน้ำมันพืชลีลานะคะ
ครับผม ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากการที่เราเอาตัวซีฟู้ดคลุกแป้งแห้งก่อนนะครับ
แป้งก็คือเป็นแป้งแป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบใช่
โอเค ชุบแบบแห้งๆเลยไม่ต้องผสมน้ำใดๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็จุ่มลงไปในไข่ขาวเพื่อที่ให้ติดแป้งนะครับที่เราใช้ไข่ขาวเพราะว่าเวลาทอดมันจะไม่ดำถ้าเกิดเราใช้ไข่ทั้งฟองที่มันมีไข่แดงด้วยเนี่ยเวลาไปทอดแล้วมันจะมันจะไหม้เร็วครับในตัวแป้งทอดกรอบเนี่ยเราสามารถใส่แป้งมันเข้าไปหน่อยได้ครับเวลาทอดมันจะได้ไม่ดำครับไม่งั้นแป้งทอดเลยเวลาทอดแล้วมันดำเร็ว
อ๋อ อ๋อ อืม อันนี้ทำเหมือนกันหมดทั้งปลาหมึกทั้งปลาทั้งกุ้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมทอดกันเลยนะครับผม
โอเคค่ะ
โอเค
ใช้น้ำมันเลยนะคะ
รบกวนพี่ปานใส่น้ำมันพืชนะคะใส่ให้ท่วมเลย
เอาให้ท่วมเลยนะคะ
ใช่ตอนนี้เราเร่งไฟให้ร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราลงทอดเราก็ปรับไฟใช่
หลีเป็นไฟกลาง อันนี้เราต้องแยกไหมคะว่าจะทอดอะไรก่อนหรือว่าทอดไปพร้อมๆกันได้เลย
เอ่อจริงๆถ้าเกิดเป็นซีฟู้ดเราก็ทอดพร้อมกันได้ครับกุ้งบางทีมันอาจจะสุกช้ากว่าเพราะว่ามันตัวมันใหญ่
ลงแป้งไปแล้วเนี่ยค่ะ แป้งมีส่วนผสมอะไรบ้างคะเชฟ
แป้งของเราก็จะมีแป้งทอดกรอบนะครับผสมกับแป้งมันแล้วก็แป้งข้าวเจ้านิดนึงแล้วก็เราใส่ผงปรุงรสนิดนึงเวลาทานมันก็จะได้รสกลมกล่อมพอดี
อืม อื ม อืม กลิ่น กลิ่นทะเลมาแล้วค่ะ
กลิ่นมาแล้ว
หิวค่ะ ได้กลิ่นแล้วก็หิวมากเลย ดูรู้เลยว่ากรอบอะค่ะเชฟ จริง ดูจากการพลิกเนี่ย
บางคนเนี่ยก็คือทอดแล้วก็เอามาพักเอาไว้จนเย็นแล้วก็เอาลงไปทอดอีกทีก็ทำให้กรอบนาน
อืม อ๋อหมายความว่าทอดสองรอบ
ใช่ทอดสองรอบ
แต่อันนี้คือ คือเราทอดแค่รอบเดียว
เราทอดรอบเดียวแต่เราต้องเอามาพักไว้ก่อนเพราะว่าทอดเสร็จแล้วเราเอาไปผัดเลยเนี่ยมันจะทำให้ซีฟู้ดที่เราทอดแล้วมันนิ่ม
อ๋อ มันนิ่มมันแฉะ
ใช่
แต่อยากให้คงความกรอบต้องพักไว้สักห้านาที
ใช่มันจะไม่น่าทาน
สีสวยมากค่ะคุณผู้ชม เหลืองอมน้ำตาลเนาะ กุ้งก็ตัวใหญ่ดีจังแหละ ค่ะ
เรียบร้อย
พักไว้ก่อนสักครู่
พักไว้ก่อนใช่แล้วเดี๋ยวเรามาผัดกันครับ
โอเค
เดี๋ยวรบกวนคุณป่านเติมน้ำมันหน่อยนะครับ
เอาเยอะไหมคะเชฟ
ประมาณสักช้อนโต๊ะก็พอครับเริ่มใส่จากตัวกระเทียมก่อนครับประมาณถ้าช้อนโต๊ะนี้ประมาณสักสองช้อนก็ได้ครับจะได้อร่อยใส่
ว้าวพริกตัวนี้ก็เป็นพริกเอ่อกับกระเทียม
พริกกับกระเทียมใช่
กระเทียมไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณสัก
เอาเยอะไหมคะเชฟ
สองช้อนก็พอเดี๋ยวจะเผ็ด
เอาอีกนิดไหมคะ
อ่าได้ครับผม
พริกแห้งนะคะอยากแซ่บก็ใส่อีกหอมใหญ่สับนะคะ
โอเค หอมใหญ่จะให้ความหวานใส่ไปให้หมดเลยครับ
อ๋อใส่ให้หมดเลยนะคะ
อันนี้ก็ประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะครับ
อืม
ขออนุญาตเขย่า
อื้อหือ หอมจริง
ใช่ ตัวน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นตัวดึงกลิ่น
อื
ของเครื่องเทศตัวนี้ให้มันออกมามันจะได้หอมแล้วมันจะทำให้อาหารจานนี้น่าทานมากอร่อย
ม
หลังจากนั้นเราใส่แครอทครับ
แครอทหั่นเต๋านะคะเอาให้หมดเลยนะคะ
ใส่ให้หมดเลย ได้ครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวพริกทั้งสองชนิดทั้งสองสีเลยครับ
อ่า
ใส่หมดเลยครับอันนี้มันจะได้สีสันสดใสแล้วก็ได้ความหวานความหอมนะครับใส่หมดเลย
อืม โหนี่กลิ่นกลิ่นมาแล้วนะคะเนี่ย อืม
เดี๋ยวเราเริ่มปรุงนะครับเราใส่ผงปรุงรสนิดนึง
ผงปรุงรสนิดนึง
รบกวนคุณปาน อีกช้อนหนึ่งก็ได้ครับ
อ๋อช้อนหนึ่งเลยเนาะ น้ำตาลเอาไม่เยอะนะคะแค่นี้
ใช่เพราะมันจะได้ความหวานจากหอมใหญ่อยู่แล้ว
พริกไทยเยอะไหมคะเชฟ
ครับพริกไทยประมาณปลายช้อนก็พอครับเดี๋ยวจะเผ็ด
ปลายช้อนเพราะว่าเมื่อกี้เรามีทั้งพริกสดพริกแห้งแล้วเนาะ
ครับ ใช่ สังเกตดูจะไม่ได้ใช้ตะหลิวในการผัดเพราะว่าเวลาใช้ตะหลิวแล้วบางทีมันจะทำให้อาหารที่เราผัดมันช้ำจบด้วยโป๊ยกั๊กครับโป๊ยกั๊กนิดเดียวพอเพราะกลิ่นมันจะฉุนมาก
โอ้ยจ้า ปลายช้อนเลยเนาะ
ใช่ใช่
โอเค
ที่เราใส่โป๊ยกั๊กเพราะว่าเราจะได้มีความเป็นจีนนิดนึงมันจะมีความหอมของจานนี้โป๊ยกั๊กหาซื้อได้ตามตลาดได้เลยครับแต่ว่าเราต้องเอาแบบที่มันเป็นผงเป็นป่นนะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีเป็นดอกๆอันนั้นเราไม่ได้ใช้ใส่กระเทียมสับเพิ่มหน่อยก็ได้ครับกระเทียมบดนี่เพิ่มหน่อยก็ได้
อ๋อโอเคช้อนหนึ่งเนาะโดยประมาณ
ประมาณช้อนหนึ่งใช่
โอเค อันนี้ก็คือเป็นกระเทียมบดกับน้ำมัน
ใช่กระเทียมบดกับน้ำมันครับ
อ๋อ โอ้เตรียมถือช้อนชิมแล้วนะคะ
ได้
อืม
เค็มยัง
อร่อยแล้วค่ะ
อร่อยแล้วนะโอเคแล้วงั้นเราใส่ตัวที่เราทอดไว้แล้วนะครับใส่ไปเลย
อืม อืม ถ้าเป็นป่านทำเองก็ยังไม่สามารถใช้มือเดียวได้นะคะเชฟก็อาจจะต้องพึ่งตะหลงตะหลิวไปก่อนโอ้โหน่ากินมาก
ต้นหอมซอยครับ
โอเคใส่หมดเลยไหมคะ
ใส่ให้หมดเลยครับ
อ๋อ โอ้โหสี
เทไปเลยครับสีสันสดใสมากจานนี้ หอมมาก
หอมมากจริง
ด้วยความที่มันหอมตัวโป๊ยกั๊กด้วยมันมีกลิ่นพิเศษขึ้นมามันจะไม่เหมือนซีฟู้ดพริกกระเทียมทั่วไป
อืม เชฟจริงๆนะเมื่อกี้ลองชิมนะไม่ต้องมีซีฟู้ดก็ได้
กินเปล่าๆเด็ด
ใช่ อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเดี๋ยวเราเริ่มจากเอาตัวซีฟู้ดเราลงที่จานก่อนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนกระทะนิดนึง
อืม ขนาดเอาลงมาผัดแล้วก็ยังกรอบอยู่เลยนะคะเชฟ กรอบนานจริง
ถ้าจะให้กรอบอย่างที่บอกอะครับกรอบนานกว่านี้ก็คือทอดสองรอบก็ได้ครับรอบแรกอาจจะไม่ต้องทอดนานมากตัวปลาอาจจะไม่ไม่ไม่กรอบมากเพราะด้วยความที่ปลามันมีน้ำเยอะนิดนึงแต่ปลาหมึกแน่นอนรับประกันในความกรอบ
อูรอบเดียวเลย อืมอืมอืม อือหือฟังจากเสียงดูค่ะคุณผู้ชม อ
ขออนุญาตืเทนะครับ
ม น่ากินมากค่ะ หอมด้วย เด็ดสะใจมากๆค่ะคุณผู้ชม
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูของเราวันนี้นะครับรวมทะเลผัดพริกกระเทียมครับ
อ๋อ เมนูเด็ดนี่นะคะ ผู้ชมเอาไปทำตามได้เลยนะ จริงๆแล้ว เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นความแซ่บแบบไทย
ใช่
แล้วก็ยังมีอารมณ์ภัตตาคารจีนด้วยนะคะ
ครับทำง่ายมากเลยครับ
ใช่ สำหรับวันนี้นะคะ รายการเมนูดีต้องมีลีลาขอลาคุณผู้ชมไปก่อน อี พี หน้าเชฟน็อปมีเมนูเด็ดๆอะไรมานำเสนอ อย่าลืมติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ